อำนาจสูงสุด เพื่อให้ คนต่างๆนั้นเกิดการยอมรับในตัวของโจโฉเอง และ เป็นการฆ่าทรราชเพื่อที่จะ สร้าง ผู้นำที่มีความ ยุติธรรมขึ้นมา จนกระทั่งโจโฉได้วางแผนกับอ้องอุ่นนะครับ ขอยืมกระบี่7ดาว กระบี่ตัวนี้สามารถที่จะ แทงทะลุเกาะอ่อนของตัวต่างโต๊ะได้นะครับ แล้วก็ อ้องอุ่น ก็คุยกับอ้องอุ่นว่าเข้าไปลอบสังหารต่างโต๊ะตอนนอนทว่าการลอบสังหารนั้นล้มเหลว โจโฉจึงต้องหนีเอาตัวรอด หนีหัวซุกหัวซุนนะครับ ประเด็นสำคัญเรื่องนี้อยากจะบอกว่า อย่าไว้ใจคนใกล้ตัวเจ้านาย เกือบทุกคนมีคนสนิทแต่อยู่ที่คนสนิทไว้ใจจะเชื่อได้หรือไม่นะครับ บทเรียนนี้สำหรับผู้นำแล้ว คืออย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาในชีวิตของเราเราก็จะเห็น คนจะไม่ค่อยชอบจำในสิ่งที่ดีๆนะครับ แต่จะจำในสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุด คือสมองรับแต่ ข้อมูลส่วนลบต่างๆ นานาเท่านั้นนะครับ บางครั้ง ก็ซับซ้อนเกินคาดคิด วันนี้ลูกน้องรัก เรา เขาซื่อสัตย์ต่อเรา อีก4วันต่อมาเราไปตำหนิ เพราะเขาทำผิดจริงๆ หรือเขามาขอความช่วยเหลือแต่เราไม่ช่วย ความรู้สึกดีๆนั้นจะยังเหมือนเดิมหรือไม่ ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอย่าไว้ใจคนใกล้ตัว ทุกสิ่งต่างๆนานา คนที่ใกล้ตัวที่สุด อย่าง ข่าวในปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าพี่น้องฆ่ากันมีเยอะแยะมากมาย เพียงแค่แย่งสมบัติ เราเกิดมาครั้งหนึ่งได้เป็นพี่น้องกัน ได้สืบสายเลือดของตระกูลเดียวกัน ก็ไม่ควรที่จะหั่นหรือฆ่าแกงกันเพียงเพราะผลประโยชน์เพียงเพราะทรัพย์สมบัติ แต่เราควรที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาสืบทอด เชื้อสายของเราให้เติบโตให้ได้อย่างยั่งยืน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัจจุบัน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอนาคต สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะย้อนมาให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลาว่าการ ไว้ใจ ใครก็ตามขอให้เผื่อใจไว้บ้างนะครับ เอาล่ะ เรื่องที่ผมจะมาเล่าก็มีเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Happy Life Coach ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ